สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือน สำหรับเดือนนี้ หมออ้อยจะมาทำนายดวงชะตาราศีให้กับชาวลัคนาราศีธนู ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไขและข้อควรระวังขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ การงานชาวลัคนาราศีธนู ถือว่าการงานยังดีอยู่ มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ ทำดีคิดดีเข้าไว้ ผู้ใหญ่จะช่วยหนุนนะคะ ท่านมีโอกาสที่จะขยับขยายตำแหน่งหน้าที่การงานที่ท่านทำอยู่นะคะ ชาวราศีธนู แล้วก็ ชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสที่จะเดินทางไกล เพื่อปฏิบัติหน้าที่การงานของท่านด้วยค่ะ การเดินทางไกลนะคะ เอ่อ อาจจะมี สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับท่านในช่วงนี้ค่ะ การเงิน ชาวลัคนาราศีธนู ต้องใช้ความพยายามในการขับเคลื่อน ก็คือการตื่นตัวค่ะ อยู่นิ่งเฉยไม่ได้นะคะ มันฝึกฝนจัดการมีวิทยายุทธยังไงก็เอาออกมาใช้งัดออกมาใช้อะค่ะ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่ท่านสามารถที่จะจัดการได้ ก็คือขับเคลื่อนให้การงาน ไปสู่ในทางที่ดี ก็คืองานของท่านนะคะ จะไม่มีปัญหาอุปสรรคก็อยู่ที่กับอยู่ที่การจัดการของท่านนะคะ ชาวราศีธนู หมออ้อยขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ท่านมีโชคลาภ มีโอกาสที่จะหมดหนี้หมดสิน ชาวลัคนาราศีธนูโดยเฉพาะ ท่านทำงานทำการอยู่ ท่านก็สามารถที่จะปลดหนี้ปลดสินได้ ต้องใช้ความพยายามนะคะ ที่จะขับเคลื่อนการงานที่บอกไปแล้วข้างต้นนะคะ ความรัก ชาวลัคนาราศีธนู โดยเฉพาะท่านที่ยังโสด มีโอกาสที่จะเจอรักซ่อนเร้น คำว่ารักซ่อนเร้นนะคะ ไม่ใช่จุดซ่อนเร้นนะคะ ฟังให้ดี การที่เราคบกัน ก็คือมีรักซ่อนเร้นก็คือแอบคุย แอบคบ ไม่เปิดเผยประมาณนั้นนะคะกิ๊กอะค่ะกิ๊กอะค่ะ แต่บางคนเนี่ยคำว่ากิ๊กนะคะเขาบอกแล้วมันมากกว่าเพื่อนแต่มันไม่ใช่แฟนแต่บางคนนี่อยู่กันเลยค่ะเป็นสามีภรรยาเลยนะคะแต่ไม่เปิดเผยอะค่ะซ่อนเร้นเก็บงำเอาไว้อย่างนั้นนะคะเขาเรียกอะไรคะดองค่ะดองเนี่ยหมออ้อยพูดอย่างนี้ปั๊บนึกว่าจับแฟนเอาไปดองเลยค่ะใส่เกลือเลยนะคะไม่ใช่นะคะเขาพูดให้ฟังอะค่ะ ท่านที่มีคู่แล้ว อืม แล้วก็เดี๋ยวนะคะสำหรับคนโสดนอกจากท่านจะเจอรักที่ซ่อนเร้นแล้วท่านก็อาจจะพบเจอความรักใหม่คนรักใหม่โดยที่ท่านไม่คาดคิด นะคะ สำหรับคนที่มีคู่ครองแล้ว ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินกันเลยนะคะคู่ครองของท่านกับท่านนะคะเพราะมันเป็นช่วงโอกาสในการหาเงินและก็จะทำให้ดวงชะตาเงินทองไหลมาเทมาเลยนะคะร่วมกันนะคะกับคู่ครอง โชคลาภค่ะชาวลัคนาราศีธนู ท่านจะมีงานระยะสั้นเข้ามาค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะพูดกันง่ายๆว่าทำงานกันไม่หวั่นไม่ไหวมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำแม่หมออ้อยดีใจด้วยนะคะ แล้วท่านก็มีโอกาสที่จะได้เงินจากแดนไกลจากต่างประเทศจากต่างถิ่นต่างแดน แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ครอบครองทรัพย์สิน มีค่าบางประการนะคะก็คือทรัพย์สินที่ท่านได้ครอบครองนะคะอาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือว่าเป็นเงินเป็นอะไรก็แล้วแต่ค่ะไปดูนะคะชาวลัคนาราศีธนูท่านมีโอกาสที่จะได้จับสิ่งนั้นค่ะ แล้วก็ให้ลองเสี่ยงดูนะคะตัวเลขที่เกี่ยวกับตัวเอง วันเดือนปีเกิดนะคะ นี่คือทางด้านโชคลาภนะคะมีหลายช็อตนะคะดูให้ดีชาวลัคนาราศีธนู นอกจากงานระยะสั้นก็ถือว่าเป็นโชคลาภแล้วท่านก็จะได้ครอบครองทรัพย์สินแล้วก็ มีโอกาสได้เงินจากแดนไกลและให้ลองเสี่ยงโชคตัวเลขที่เกี่ยวกับตัวเองก็คือวันเดือนปีเกิดพศเกิดวัน เดือนอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ที่ท่านจะไปลองเสี่ยงดูนะคะ ข้อควรระวังชาวลัคนาราศีธนู บริวารนะคะบริวารของท่านลูกน้องจะนำเรื่องร้อนใจมาให้ ต้องระวังนะคะ แล้วท่านก็จะมีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับญาติพี่น้องพี่น้องมายืมเงินนะคะหรือนำความเดือดร้อนมาให้ท่านได้ทุกกรณีนะคะ บางท่านชาวลัคนาราศีธนูอาจจะผิดใจกับเพื่อนเพื่อนฝูงอะค่ะ แล้วก็ท่านอาจจะมีลูกโดยไม่ตั้งใจแม้ช็อตข้อนี้นะคะต้องระวังให้มากๆเลยนะคะสำหรับคนที่คบหากันอาจจะเป็นซ่อนเร้นไม่เปิดเผยท่านอาจจะมีลูกโดยไม่ตั้งใจนะคะตั้งครรภ์นะคะตั้งท้องอย่างนั้นแหละค่ะ แล้วก็เกิดเหตุสุดวิสัยด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเหตุสุดวิสัยนี่ก็คือเกิดจากความประมาทของตัวเองเกิดจากความสนุกจนเกินเหตุ เช่นบางคนนะคะซิ่งอะค่ะ เรียกเด็กแว้นก็ได้นะคะสำหรับเด็กวัยรุ่นแต่ถ้าเป็นคนมีอายุก็แล้วแต่ท่านนะคะขับรถมอเตอร์ไซค์ใช้มือเดียวค่ะขับฮีโร่ฮีโร่นะคะอย่างนี้มันก็ มีความคึกคะนองสนุกจนเกินเหตุนะคะท่านก็อาจจะพลาดท่าเสียทีอุบัติเหตุอะไรได้อย่างนี้ค่ะต้องระวังนะคะ หรือหรือว่าท่านอาจจะเดินทางไปในที่เปลี่ยวนะคะไปคนเดียวโดยเฉพาะท่านผู้หญิงก็อันตรายเหมือนกันอาจจะโดนฉุดลากกระชากถูไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะต้องระมัดระวังให้มากนะคะประมาณนี้ค่ะสุดท้ายนี้หมออ้อยก็ขออำนวยอวยชัยอวยพรปีใหม่ให้กับชาวลัคนาราศีธนูขอให้ท่านพบกับความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งมั่นคงตลอดปีตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ